มื้อนี้เฮาสิมานึ่งปลาพี่น้อง แต่ว่ามะเขือใส่ก่อน ก่อนจะนึ่งเฮาก็จะตัดใบตะไคร้มาฮองก้น แล้วก็ทำการเอาใบมะกรูดมาใส่ก้นจักหน่อย มีรากผักชีก็ใส่เด้อพี่น้อง เพื่อจะได้ชูรสกลิ่นสมุนไพรไทยๆ เฮาขึ้นมาใส่อาหารจะบ่เลี่ยนพี่น้อง นึ่งได้จักหน่อยแล้วเฮาก็จะปลาลงนะคะ ปลาลงพี่น้องนี่ ปลาทับทิมเขาเจ้ามาขายเมื่อวานนี่พี่น้อง ยายอ้อยซื้อนำเพิ่นสามโต สามโต 120 ก็โตใหญ่อยู่เด้อค่ะ เบิ่ง ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่อยู่บ่พี่น้อง ตัวใหญ่อยู่เด้อนี่ ถ่ายใกล้บ่ได้ เอาฝาปิดพี่น้อง ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ค่ะ นึ่งด้วยเตาแก๊ส ใส่ซึ่งหน่อยนึ่ง ใส่กับหม้อนึ่งพี่น้อง ยายอ้อยนึ่งแบบบ้านๆ ยายอ้อยมักนึ่งแบบนี้ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งบ่มีซึ่งพร้อมหั้นนะ ก็เลยนึ่งจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ นึ่งไปสักพักหนึ่ง เฮาก็จะเอาผักใส่พี่น้อง นึ่งไปสักพักก็จะเอาผักใส่ ผักกาดขาว มีผักหยังก็เอาใส่พี่น้อง นี่ค่ะ ก็เฮาตามด้วยใบนางรัก ใบนางรักนะคะ ใส่จั่งซี้เลยพี่น้อง โปกหน้าเพิ่นเลย เพิ่นจะได้หอมๆ ของใบนางรักนะคะเพื่อนๆ สูตรยายอ้อยเองจ้ะ นี่นะคะ หลังจากเรารอปลาสักครู่หนึ่ง